ซื้ดเลยอะ
เหมือนเดิมครับ
<coughs> น่าจะมาอีกเนาะ ไป ตัดเลยจ้ะ
อ่ะเขาฝั่งเขาก็ฝั่ง
<laughs> มาหาแม่มาด้วย
กลัวเธอ
มาหาแม่มา โอ้มามาหาแม่นี่มา ครับลูกมา อืมโอ้ย โอ้ แสนรู้จริงๆแมวแสนรู้ เสื้อผ้าร่มจ้า
แต่รู้จริงโอ้ยอยากไปอยู่วัดไหนลูก
เฮ้ย
อ้าว
ไปไหน
อยากไปอยู่วัดไหนวิ่งพื้นเลย
<laughs> วิ่งหนีเลย มาค่ะพี่ สามพัน บาทนะคะใครจะเอา ป้ายส้มไม่มีค่ะโยคะป้ายส้มไม่มีค่ะอ่าลูกค้าจ๋ามา ตัวแรกประเดิมประเดิมความปังไปด้วยการ โคลัมเบีย โคลัมเบีย กระสอบผ้าร่มอันนี้แหละอ้าวโคลัมเบียเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอยังไม่ทันได้มองเลยไวมากเลยรีบวางเลยมา โคลัมเบียตัวที่สองก็โคลัมเบียเหรอ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวที่สามก็โคลัมเบีย ตายแล้ว สวัสดีค่ะใครรับรีวิวรีบพิมพ์มาเร็วคุ้มมากเลยสามตัวแรกเป็นโคลัมเบียค่ะพี่ เฮ้ยเด็ดเด็ดดวงคือบอกก่อนว่าเสื้อผ้าร่มเนี่ย นะคะ มันไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะอันนี้คือลุ้นแบรนด์นะคะพี่มีแบรนด์ให้ลุ้นนะ ราคา สามพัน บาทรับกระสอบรีวิวได้เลยพี่วุฒิโชคสักสักครู่หนูปักหมุดก่อน คุ้มๆนะคะพี่ใครสั่งไปขายช่วงนี้นะคะ ขายดีนะคะทั้งร้อนทั้งฝน นี่สปอร์ตสปอร์ตก็มีนะคะเป็นซิปสวมรวมกันนะคะพี่ งานค่อนข้างสะอาดตัวนี้เป็นงานของเอ่อไนกี้นะคะไนกี้จ้ะปักปักตรงนี้นะไนกี้ แบรนด์มีให้ลุ้นออกมากออกน้อยไม่สามารถบอกได้นะจ๊ะ ลูกค้าจะต้องเป็นคนลุ้นอันนี้เราก็ลุ้นนะคะลุ้นไปพร้อมกันอันนี้อันนี้ไนกี้ตัวอันนี้เก้าสิบใช่ป่ะเห็นลูกค้าบอกตัวนี้ฟิลิปปินส์ ดูดูดูตรงนี้นี่เก๋ไก่อ่ะ ตัวนี้นอติก้าเนี่ยสีแดง อืม แอล แอล บีนไม่ทัน ไม่ทันสองลูกแล้ว <laughs> ไม่ทัน อันนี้นอติก้าอีกแล้ว เนี่ยเปิดทุกวันเพราะว่ารอบเนี้ย รวมๆแล้วร้อยร้อยเลยนะร้อยร้อยกว่าเลยมั้งอะไรใช่ไหม เอ็น เอช แอล สองลูกสองรอบเนี่ย รอบนี้เข้าเยอะ อันนี้อะไรอะพี่เอดูป้ายคอให้หน่อย ลอนดอนอะไรวะ ลอนดอนฟ็อก เออ งานค่อนข้างสะอาดนะคะ พี่เสื้อผ้าร่มป้ายส้มนะคะอุ้ยอันนี้ก็เป็นแบรนด์ไอ้นี่ไง ไอเนี้ยอ่ามาเจสติกใช่ปะผู้สีสดดีจัง ยังทันไหมไม่ทันแล้วพี่พี่ขวัญ ลูกค้ารับไปแล้วเนี่ย พี่วุฒิโชคที่หนูปักหมุดอ่ะ คือพี่เขารับกระสอบรีวิวไปแล้วนะคะ พี่พี่สั่งกระสอบใหม่ได้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นุ่นพี่ นะทั้งกองเนี้ยใช่หมดเลย เพิ่งลงเมื่อวานห้าสิบกว่าลูกนะคะพี่ อาทิตย์ที่แล้วลงก็ลงห้าสิบลูก อาทิตย์นี้มาอีกห้าสิบกว่าลูกนะคะสองอาทิตย์เท่ากับว่าหนูได้เสื้อผ้าร่มป้ายส้มอย่างเดียวเนี่ยร้อยลูกแล้วอะพี่ ตัวนี้อาร์มี่ค่ะ เดือนนี้มันลงสองรอบไนกี้โอ้ย พี่พวกแบรนด์หนูบอกไม่ได้นะ หนูเปิดทุกวันพี่สังเกต โอ้ย The North Face คือพี่เห็นไหมว่าตอนที่หนูตัดกระสอบอะคือมันมองไม่เห็นอะไรนะ ข้างนอกกระสอบอะมันต้องลุ้นจริงๆนะคะ มากน้อยต้องลุ้นเมื่อวานก็เปิด เอ้าอาร์มี่แบบนี้ตัวที่สองหนูเปิดทุกวันนะ เปิดเมื่อวันก่อนก็มี Christian Dior มีโคลัมเบียเป็นสิบมีอะไร คือมันมันต้องลุ้นน่ะพี่ มันต้องลุ้นจริงๆนะคะ ใครไม่ชอบลุ้นน่ะ ก็คือหนูเปิดรีวิวอ่ะ พี่รับกระสอบรีวิวได้เลย แต่มันก็ต้องทันก็ต้องแย่งคนอื่นอีกอ่ะ อยากได้รีวิวจังพี่ขวัญสุดา ถ้าถ้าถ้าพี่วุฒิโชคอ่ะปล่อยหลุดอ่ะ ก็ได้อยู่นะ หลุดจองอย่างเงี้ยได้อยู่ กระสอบรีวิวก็หลุดจองบ่อยนะคะ บางคนก็แบบ ไม่โอนเงี้ย แต่เราก็ขี้เกียจตามนะ ถ้าตามไม่โอนก็คือปล่อยไปเลย อะไรวะเนี่ย แค่เราให้คิวต่อไปแค่นั้นนะคะ ถ้าเวลาลูกค้าไม่โอนลูกรีวิวอะ <coughs> ฮัลโหลค่ะ <coughs> ใช่ค่ะ แป๊บหนึ่งพี่อาเบนซ์บอกทางลูกค้าหน่อย <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ไม่ครับไม่หลุด <laughs> อ่าเนี่ยเจ้าของกระสอบบอกไม่หลุด ใครอยากสั่งลูกใหม่สั่งได้เลยนะจ๊ะ คือพี่ราคาจริงๆอ่ะ คือราคา 3000 บาทถูกไหม เดี๋ยวพี่ผมเอาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เดี๋ยวหนูส่งเลขบัญชีให้ บัญชีที่ปัก อ๋อ มันหมุดมันหลุดไปแล้ว หมุดมันหลุดไปแล้วมั้ง บัญชีอ่าบริษัทนะคะ บริษัท Care Use Coating อ่ะพี่ สะ คือ ราคากระสอบ 3000 บาทก็จริง แต่พี่ได้ผ้าได้เสื้อเนี่ยร้อยกว่าตัวแล้วนะคะ ลี ถึงมันจะไม่ใช่แบรนด์ตัวไหนที่ไม่เป็นแบรนด์ มันก็คือเสื้อ ที่ต้นทุนแค่ยี่สิบกว่าบาทนะคะ เป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้ที่ต้นทุนมาแค่ยี่สิบกว่าบาท อุ้ยอดิดาส โอ้สีแบบพี่ดูดิ ความใหม่นะคะ ความสดของเสื้อผ้าร่ม บอกเลย อุ้ยวินไนกี้วินเทจตายแล้ว มากับมากับดวงมากับดวง โอ้ปังปังไปเลย ค่าส่งประมาณสองร้อยบาทค่ะพี่ จริงๆแบบเสื้อผ้าร่มป้ายส้มพี่เชื่อไหมว่าราคาขึ้นมาลูกละสี่ร้อยบาท ตอนเนี้ย จริงๆจะต้องขาย สามพัน บวกไปแล้ว แต่แบบ เฮ้ยลำบากใจที่จะขึ้นลูกค้ามากเลยนะ เสื้อฮาวายหมดค่ะ ใส่เลย ใส่แพ็คใส่ถุงเลย อาดิดาสอีกแล้ว เนี่ย เมื่อวานลงห้าสิบกว่าลูกนะพี่ ใครจะสั่งสั่งได้เลยนะคะ อุ้ย <laughs> โอ้ยตายแล้ว ไนกี้ ฮะ ตายแล้ว พี่วุฒิโชคมือไวมากนะคะ มือไว เน็ตไว มือไวด้วย แล้วก็เน็ตไวนะคะพี่ ทุกกระสอบต้องลุ้นแหละเนาะ ต้องรีบ <laughs> ต้องรีบขายแล้ว เดี๋ยวขึ้นราคา ขึ้นจริงพี่ลามิดา ขึ้นโหด อุ้ย ดาร์ทสวยเลย วินเทจ วินเทจ อุ้ย พี่วุฒิชัยนี่มากับดวงจริงอย่างนี้มากับดวงมาก อืม คือแบบ เสื้อผ้าร่มป้ายส้มเนี่ย หนูถ่ายแบรนด์ไว้จนแบบเมมเต็มโทรศัพท์แล้วอ่ะพี่ ถ่ายจนขี้เกียจถ่ายแล้วอ่ะ มันเยอะอ่ะ เนี่ยดูดิ แชมเปี้ยนอ่ะ พี่คิดดูว่ากระสอบราคาแค่เนี้ย สามพัน บาท แต่มันมีแบรนด์ให้พี่ลุ้นได้ขนาดเนี้ยนะคะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ากระสอบมันไม่ผ่านการคัดมา มันไม่ได้มีใครคัดหัวออกนะคะพี่ พี่จะได้ลุ้นอย่างที่หนูบอกเลยนะคะ ซื้อไปได้ลุ้นได้เปิดกระสอบเป็นคนแรกนะคะ ไม่มีใครคัดของพี่ออกไปก่อนอยู่แล้วนะคะ สำหรับงานพวกนี้เนาะ อุ๊ย อยากถ่ายรูปเหมือนกันนะ พี่เมฆแยกให้ก็ได้มั้ย มันเยอะมากเลยแบรนด์เยอะอะ ตัวนี้ก็แบบ เอช แอนด์ เอ็ม เบเบก็มีนะเบสิก
นี่ยูเบอยู่ ตัวนี้ยูเบ
บางทีค่าแบบทุกอย่างอ่ะพี่ค่าเงินมันสูงขึ้นมั้งของ คือมันเป็นของที่นำเข้ามาพี่นึกออกไหมอย่างอย่างหนูนำเข้ามาแบบอย่างต่างประเทศเนี้ยเขาบอกว่าค่าเงินเขาขึ้นเขาก็ขึ้น เขาบอกภาษีเขาขึ้นเขาก็ขึ้นราคาพี่แล้วเขาไม่ได้ขึ้นทีน้อยๆอ่ะเขาขึ้นทีเป็นแสนๆอ่ะพี่คิดดูดิ หนูจะทำยังไงอ่ะหนูแบบ แต่ถ้าหนูขายขาดทุนหนูก็อยู่ไม่ได้อ่ะพี่ ก็ต้องช่วยๆกันน่ะเนาะ นะคะ เราก็ต้องอยู่ต่อให้ได้อะพี่หนูก็ช่วยๆกันนะคะขึ้นขึ้นขึ้นแบบ ขึ้นนิดหน่อยนะคะ กำไรน้อยลงแต่อยู่ได้ก็พอเนาะ Adidas ค่ะ ว้าวสวยๆเลย ร้านนี้ไม่คัดเอาจริงๆที่รีวิวได้ทุกตัวใช่คุณพี่ บอกเลยนะคะใครซื้อของเราไม่มีการเอาของลูกค้าออก แน่นอนนะคะ กล้องวงจรปิดเต็มร้านเลยค่ะ น้องแคร์พูดไว้เลยว่าถ้าใครขโมยของลูกค้าไล่ออกมีใครกล้าจับเลยพี่ <laughs> เชื่อ ไม่มีใครกล้าแน่นอน มีกระสอบคาโก้คาโก้มีแต่ขาสั้นนะคะขายาวหมด อ้าวยังมีโคลัมเบียอยู่นะคะ เฮ้ยยังไม่หมดหรอ นี่ก็เยอะแล้วนะออกเยอะแล้วโอ้โหไม่นี่ก็ออกเยอะแล้วนะ <laughs> ยังยังมีอีกเหรอ โอ้นี่ก็คุ้มแล้วนะสามพันน่ะตายแล้วอันนี้โลโก้ปักนะพี่เนี่ยปักนูนนะอันนี้ไม่ใช่สกรีนนะ
อ๋อ
ปักนูน ไอ้
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ไม่มาแบรนด์
ไม่เออโคตรเหมือนเลย
คือพี่คือแบรนด์มันเยอะเนาะเนี่ยเห็นป้าหนูบอกเลยว่าพี่พี่ได้ลุ้นกันทุกคนถ้าพี่ซื้อของหนูไป
นึกว่าใช่
เดทยีนมีค่ะพี่ลุงทิพย์ต้องไปจัดเพิ่มละมาเลย อันเนี้ยเหมือนปลาตาแต่ไม่ใช่ <laughs> อะไรไม่รู้ตาปลาหรือเปล่า <laughs> มาจัดได้เลย เมื่อวานลงห้าสิบกว่าลูกอะ่ะ เนี่ยอันนี้คือลงเมื่อวานนะเนี่ยที่เอามารีวิวเนี่ยเพิ่งลงเมื่อวานนะเมื่อกี้เห็นป้าเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยตัวเอง ทั้งกองเนี่ยมาเลย มันๆเลย มาจัดไปมันๆเลย The North Face ว้าวโอ้ตายแล้ว ตายแล้ว
ไหนกอง
พี่แล้วดูดิหนูหยิบให้ดูทีละตัวพี่เห็นไหมว่าหนูหยิบให้ดูเฮ้ย ยังหมดอีกเหรอ พี่ยังมีเลยแชมเปี้ยน ยู เอส เอ ด้วยนะอย่าเพิ่งนะเลยแบบนึง มีที่มีโลโก้ปะแขนไม่มีโลโก้อ่ะ <coughs> อ่ะวางให้หน่อย เดี๋ยวจะถ่ายแบรนด์เก็บไว้ก่อน อุ้ยนี่ไงโลโก้แชมเปี้ยนอยู่ตรงนี้สวยๆ พี่วุฒิชัย เอากำไรมาแบ่งค่าน้ำมะนาวให้หนูหน่อยนะ หนูเจ็บคอ <laughs> อ้าว The North Face อีกแล้ว ตายแล้ว พี่เอากำไรมาซื้อน้ำมะนาวให้หนูกินหน่อยนะ หนูเจ็บคอ <laughs> หยอกเล่น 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 ไอ้เบนซ์ซื้อน้ำอะไรกินวะ เบนซ์ซื้อน้ำอะไรอ่ะเบนซ์ <coughs> โอ้เจ็บคอจริงอะเนี่ย
เลือกเอา
ซื้อน้ำอะไรกินอ่ะ กาแฟเหรอ ฮะ อ๋อ
พี่ลงก่อน
หู ตายแล้ว
พี่ลงก่อน
จัดไปครับ พี่ดูดิ พี่วุฒิ พี่โชค ดูโลโก้ ไนกี้ อันนี้อะไร วิ พี่ ทำไมมันลดอย่างเงี้ย กระสอบนี้ปังมากเลย ถ้าพี่ถ้าหนูรู้ว่ากระสอบนี้ออกงี้หนูซื้อใส่เองเนี่ย <laughs> วางข้างกันนะ อันนี้ไนกี้เป็นงานอะไร มีป้ายปะ ป้ายหายไป โอ้ แต่พี่ก็ดูโลโก้ดิ เป็นไง ป้ายส้มในตำนาน ทำไมเขาถึงเรียกว่าป้ายส้มในตำนาน ก็เพราะว่าลูกค้าเอาไปแล้วก็ลุ้นมันๆแบบนี้นะจ๊ะ ลุ้นมันๆแบบนี้แหละพี่ หนูก็ไม่เห็นข้างในเหมือนกัน มากน้อยหนูไม่รู้นะ แต่มันมีให้ลุ้นนะคะ ใครอยากได้แคปหน้าจอนะคะ ยังมีอีกห้าสิบกว่าลูกเพิ่งจะลงเมื่อวานนะคะ ราคานี้รอบนี้หนูขายราคานี้นะ แต่ถ้ารอบหน้าเขาขึ้นหนูอีกอ่ะ หนูอาจจะต้องขึ้นอีกสักนิดสักหน่อย ห้ามด่ากันนะพี่นะ อ่ะแคปเลยนะคะ พี่ใครอยากสั่งนะคะ สามพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวหนูไปส่งเลขที่บัญชีให้พี่วุฒิโชคนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ